วันนี้จะนึ่งปลาด้วยนะ โอ้ยบอกคงเอามะละกอมาโชว์ก่อน <laughs> เป็นนางแบบมะละกอก่อนที่จะนึ่งปลาให้ดูเนาะ <laughs> ก่อนจะจะโชว์นึ่งปลาอ่ะ แล้วแม่โชว์ไม่รู้ว่ามะละกอที่ไหนนะแต่ว่ามันเป็น เอามาไว้ที่ให้มันสุกนะคะ ซื้อมานี่สำหรับสุกนะโอ้ยมัน มันเหลืองนะ น่าจะกินแบบแบบแบบไม่สุกเดียวอะไรก็อร่อยเนี่ย แต่มันตำไม่ได้นะมันมันจะนิ่มข้างในอะค่ะ ต้องถ้าจะตำต้องมันแข็งกว่านี้ อันนี้เหลือไม่กี่วันก็จะกินได้แล้ว ไม่ชอบจะนึ่งปลา โอ้ยยังไม่ได้เอาปลาออกมา มันเป็นปลาบ้านเราแหละ แต่มันเป็นปลาแช่แข็งนะคะเดี๋ยวนึ่งให้ดูนะโอเค ให้มันเป็นปลาต้องให้มันละลายก่อนค่ะ ไม่ใช่เวลา ก็มีผักกะหล่ำใช่ไหมล้างเสร็จแล้วแหละ ผักกะหล่ำนี่กะหล่ำมันออกใหม่ๆแล้วก็นี่ผักที่มีอยู่แล้วก็มีของที่เหลือในตู้เย็นมา ก็เอามาทำให้มันหมดหมดแล้วก็กินกับน้ำพริกแล้วจะตำ อยากกินตำถั่วด้วยมันเกลืออะไรไง ลงอยู่ ไม่ต้องเค็มมาก รสดีนิดหนึ่งด้วย <laughs> ก็ตัดข้าวเลยรสดีนี่ก่อนเนาะ อยู่ลงไป ใส่ใบมะกรูดเอาไปใส่โอเคทำตามนะใส่น้ำมันนิดนึงโอเค วันนี้ผงชูรสนะอยากใส่ก็ได้ไม่อยากใส่ก็ได้ ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ก็ จิ้มเจียวประมาณนั้น ใส่ซีอิ๊วเยอะไหม ชอบ โอเคทีนี้เอาได้ นึ่งปลา โอเคอืม เอาผักฮองผัก โอ้ปลามันก็จะฮองลงไปนะโอ้ ได้อยู่ ง่าย เออนั่นแหละ อันนี้ก็จะใส่แค่ซีอิ๊วนะไม่หมักเยอะตู้อบก็จบเนาะ กินกับมัน ตำ ตำถั่วฝักยาวก็ได้ ปลานี่เป็นของแฟนแม่โชคนะคะ ปลาสุกแล้วตำถั่วแม่โชคก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ อันนั้นหันไปนึ่งปลาก็สุกแม่โชคก็ไม่ได้ออกมาหมดหรอกเนาะเพราะว่า อย่างว่าเลย ก็หมุน หมุนให้ดูอ่ะ หมุน แก้วปลาแก้วนะคะ หมุนให้ดู <laughs> เอาแก้วปลาร้าโอเค ประมาณนั่นแหละ หรือว่าจะเอาวางไว้ตรงนี้ได้นะเนี่ย วางไว้ตรงไหนดี อันนี้คือเอ่อนั่นนะคะ อันนี้คืออะไรอะ ตาม แบ่งกินแล้วนั่นแบ่งไปลูกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ปลาอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้กินกับน้ำแก้วนะคะเนาะเห็นไหม คู่กับแก้ว แก้วปลาร้า เราสามารถที่จะเอาไว้ตรงนี้ได้นะคะ ให้มันรู้สึกว่าโอ้ เรากินกับ เรากินกับอันนี้ อ่ะวัน กลางวันหรือกลางคืนรวมเดียวมื้อเดียวกันเนี่ย โอ้ยคนน่าปลาแฟนก็น่ากินนะ เออใส่เกลือสักหน่อยก็โอเคแล้วค่ะแค่นี้แหละ ผู้บ่าวก็มาตักเอาลวด <laughs> เออหมุนให้ดูอีกรอบ นึ่งปลากับอันเกี๊ยวปลา เนาะ อันนี้อันนี้